สวัสดีครับ 12 กรกฎาคม 2567 ที่นี่บึงกาฬครับ วันนี้เราจะนำเชื้อราเขียวที่เราทำการขยายเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยไปทำการพ่น ใส่บริเวณใต้ ทรงพุ่มหรือว่าใต้ดินของใต้ดินนะครับ หรือเราจะพ่นใส่กิ่ง ใส่ก้าน ใส่ต้น ใส่ใบได้ทั้งหมดนะครับ ทีนี้จะมาอธิบายถึงลักษณะของการที่เราจะเอาเชื้อราเขียวไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนั้น อันดับแรกเราจะทำการขยายอีกต่อหนึ่งซะก่อน เมื่อเราขยายในถุงนี้เสร็จแล้วเราก็เตรียมน้ำมาประมาณ 6 ลิตรประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็เอา เชื้อราเขียวนี้ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไป เสร็จแล้วเราก็ขยี้ ขยี้ ขยี้เพื่อที่จะละลายเอาสปอร์สีเขียวของ ราเขียวเนี่ยในน้ำนะครับ ในน้ำ 3-4 ลิตร 5 ลิตรตัวนี้เราสามารถที่จะเอาไปพ่น ได้กับผสมกับน้ำอีก 200 ลิตรก็ได้นะครับ แต่ว่ามันจะมีเทคนิคอยู่ตรงนี้นะครับ ว่าก่อนที่เราจะนำไปใช้นั้น เราจะต้อง เอาอาหารให้เขา ไปกินด้วย คือมีทั้งเสบียงอาหารไปด้วย วิธีการก็คือ 1 เราใช้น้ำตาลทรายขนาดเท่านี้นะครับ ใส่ลงไป ใส่ลงไปในน้ำนะครับ จากนั้นก็จะมีอาหารอีกตัวหนึ่งก็คือรำอ่อนนะครับ เราก็จะเอารำอ่อนใส่เข้าไป ทั้งน้ำตาลทรายและรำอ่อนเนี่ยทั้งหมดนี้ก็จะเป็นอาหารของเชื้อราที่อยู่ใน ถังนี้นะครับ ซึ่งเราจะทำการหมักทิ้งไว้ประมาณ 1 คืนนะครับ เพื่อที่จะให้ เชื้อราแล้วก็แบคทีเรียต่างๆ ที่อยู่ในน้ำนี่ขยายตัวได้มากขึ้นเป็นล้านๆตัวนะครับ เพิ่มปริมาณเพิ่มขึ้น อันนี้จะเป็นเทคนิคพิเศษนะครับ ส่วนใหญ่ที่เราเคยใช้กันนั่นก็คือเวลาเรา ทำเชื้อราเขียวเสร็จแล้วเราก็เอามาละลายน้ำไปใช้เลย แต่ว่าเทคนิคของเรานั้นเราจะเอาราเขียวมาขยายให้เพิ่มปริมาณประชากรให้มากๆที่สุดก่อนสัก 1 คืนนะครับ เพื่อให้เขามีความแข็งแกร่งรวมทั้งเขามีอาหาร ติดตัวไปด้วยอาหารของเขาก็คือรำอ่อนแล้วก็น้ำตาลทรายแดงนั่นเอง ทีนี้เทคนิคอันที่สองที่เราใช้ก็คือเราจะใช้ควบคู่กับน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเราจะใส่ไปปริมาณ 1 ลิตรก็ได้นะครับ ใน ประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่เขาก็จะมีประโยชน์มากมายนะครับ ทั้งเป็นตัวตรึงธาตุไนโตรเจน ทั้งเป็นตัวย่อยสลาย แล้วก็มีอะมิโนโปรตีนอยู่ในนี้เยอะแยะเลยนะครับ เมื่อเราเอามารวมกันได้ทั้งหมดแล้วเราจะหมักทิ้งไว้ประมาณ 1 คืนนะครับพรุ่งนี้เช้า เราก็จะเอาน้ำตัวนี้แหละครับในกู้ถังเนี่ยไปเติมกับน้ำถัง 200 ลิตร แล้วทำการพ่นเลยครับพ่นได้ทั้งทางใบทางดินทางกิ่งทางต้น โดยเฉพาะในห้วงที่เป็นฝนตกชุกๆอย่างนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องใช้ ราเขียวในการไปช่วยยับยั้งเชื้อราที่อยู่ตาม สภาพทุกๆจุดนั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้เดี๋ยวมาดูใกล้ๆเลยครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ